สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ 21 มิถุนายน 2564 พี่น้องคนไทยทุกคนครับวันนี้เราต้องร่วมมือครับช่วยกันระงับแล้วก็ทำให้การระบาดของ COVID-19 ลดลงนะครับทำได้ง่ายๆครับ2อย่าง อย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าให้กระชับกับใบหน้าปิดปากปิดจมูกทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรนะครับเมื่อเราจะพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่หรือเข้าไปในชุมชนที่มีผู้คนอยู่เยอะๆนะครับจำเป็นครับเพราะว่าเที่ยวนี้เป็นการระบาดอย่างไม่รู้ตัวนะครับและระบาดอย่างรวดเร็วครับ มาดูครับมาดูต่อไปนะครับ เหตุการณ์ในประเทศวันนี้ครับ เรามีผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในประเทศนะครับ 3,175 รายครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ 2,990 รายมาจากต่างประเทศ 45 รายครับ แล้วก็มาจากเรือนจำ140 รายนะครับทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมดสะสม 221,306 รายครับ วันนี้เรามีผู้ที่เสียชีวิต 29 คนนะครับแล้วก็ทำให้เรามีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 1,658 คนด้วยกันนะครับ เรายังมี 33,859 รายอยู่ในโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลสนาม 24,000 กว่ารายโรงพยาบาลทั่วไป 9,000 กว่ารายครับ มาดูต่อนะครับว่าผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้ครับทั้ง 29 รายเป็นอย่างไรนะครับเราพบว่าเป็นชาย 13 หญิง 16 ครับนะครับใกล้เคียงกันครับ อายุ 30 ปีถึง 100 ปีครับแต่ค่ากลางอายุคือ 70 ปีก็จะเห็นว่าผู้สูงอายุครับมีโอกาสตายได้สูงนะครับ แล้วก็เราพบ ว่ามีการเสียชีวิตที่กรุงเทพมหานครถึง 17 ราย สมุทรปราการมี 6 รายครับปทุมธานีมี 2 รายสระบุรีนครราชสีมานราธิวาสสงขลามีจังหวัดละ1รายครับนะครับในจำนวน 29 คนที่เสียชีวิตในวันนี้นะครับ พบว่าไม่มีโรคประจำตัว 2 รายที่เหลือครับมีโรคประจำตัวที่มีมากที่สุดก็คือความดันโลหิตสูงนะครับถัดไปเป็นเบาหวานไขมันในเลือดสูงโรคไตโรคปอดหลอดเลือดสมองหัวใจมะเร็งครับนะครับส่วนการที่ติดกันใน 29 คนในเที่ยวนี้ครับพบว่าติดมาจากคนในครอบครัวถึง 14 คนด้วยกันนะครับ ติดต่อจากคนอื่นๆ 6 คนครับเช่นจากผู้ป่วยโรงพยาบาลศูนย์ผู้สูงอายุนะครับเพื่อนร่วมงานนะครับ มีอาชีพเสี่ยงครับ5รายครับคือแท็กซี่กับค้าขาย เดินทางเข้ามาในพื้นที่ระบาด1รายครับไม่ระบุ3รายนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าการติดเชื้อครั้งนี้และรุนแรงด้วยจากผู้ที่เสียชีวิตนะครับ เป็นการติดจากคนสู่คนและที่สำคัญคือ คนในครอบครัวครับเพราะฉะนั้นในครอบครัวอย่าประมาทครับต้องมีการ ระวังให้ดีด้วยนะครับทีนี้มาดูต่อครับตัวเลขในวันนี้ครับมีผู้ที่ติดเชื้อใหม่ 2,175 ราย ตัวเลขวันนี้ 3,000 กว่ารายนะครับ แต่ตัวเลขที่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่การติดเชื้อในประเทศครับ มี 2,990 ราย คือเกือบ 3,000 รายนะครับ ตัวเลขการระบาดในเรือนจำนะครับ 140 รายวันนี้ไม่น่าตกใจครับ เพราะว่าไม่ระบาดออกมาข้างนอก แล้วก็เรากักตัวอยู่ไม่นานก็จะดีขึ้นครับ ติดเชื้อจากต่างประเทศเพียง 45 รายนะครับ ตัวเลขวันนี้จะใกล้เคียงกับวันก่อนครับนะครับ แต่ว่ามาดูตัวเลขที่สำคัญต่อครับ คือการติดเชื้อในประเทศ 2,990 รายนี้มาจาก 2 แหล่งด้วยกันนะครับ แหล่งแรกคือมาจากโรงพยาบาล ก็หมายความว่าจะมีผู้ที่มีอาการ ไปตรวจแล้วก็เจอเป็น COVID-19 จึงรักษาในโรงพยาบาลครับ กลุ่มนี้มี 2,089 ราย คือประมาณ 2,000 รายนะครับ แล้วอีกกลุ่มนึงครับ เป็นการที่ต้องไปขอตรวจไปสุ่มตรวจนะครับ เรียกว่าเป็นการตรวจ ผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนนะครับ กลุ่มนี้คือผู้ที่ไม่มีอาการไม่ทราบเลยว่าเป็น COVID-19 นะครับ แล้วก็ทำให้มีการแพร่ระบาดอย่างไม่รู้ตัว ตรงนี้แหละครับมีความสำคัญนะครับ เที่ยวนี้เราพบ 901 ราย ก็คือประมาณ 1,000 ราย ก็คือประมาณ พบในโรงพยาบาลประมาณ 2,000 ราย ในชุมชนประมาณ 1,000 ราย ตัวเลขตัวนี้ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่ง เราพบโดยตรวจนี้เนี่ย แล้วที่เราไม่ตรวจนั่นคือเราไม่ทราบเลย เพราะฉะนั้นก็จะมีการแพร่ระบาดในชุมชนอย่างเงียบๆนะครับ จึงจำเป็นครับต้องช่วยกันนะครับ วันนี้ครับจึงจำเป็นทุกคนต้องช่วยกันสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างให้ดีครับ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูต่อครับ เราทราบตัวเลขแล้วนะครับ ที่มาดูว่าจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดมีจังหวัดไหนบ้าง จังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดเป็นจังหวัดที่มีคนอยู่หนาแน่น เช่นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและจังหวัดใหญ่ในภูมิภาคต่างๆนะครับ มาดูครับวันนี้นะครับ เราเห็นชัดๆเลยนะครับว่ากรุงเทพมหานครวันนี้มีผู้ที่ติดเชื้อสะสมถึง 60,000 กว่ารายนะครับ เรือนจำมี 35,000 กว่ารายนะครับ ส่วนจังหวัดที่อันดับถัดไปจากกรุงเทพมหานครที่มีผู้ป่วยติดเชื้อมากนะครับ ก็คือสมุทรปราการมี 13,000 กว่าราย เห็นไหมครับว่าต่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 5-6 เท่านะครับ ถัดไปเป็นนนทบุรี 9,000 กว่ารายนะครับ เพชรบุรี 8,000 กว่าราย ปทุมธานี 6,000 กว่าราย ชลบุรี 6,000 กว่าราย สมุทรสาคร 6,000 กว่ารายนะครับ เชียงใหม่ 4,000 กว่ารายนะครับ ชลบุรี 6,000 กว่ารายนะครับ นครปฐม 3,000 กว่ารายนะครับ เห็นไหมครับว่าจังหวัดใหญ่และกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับนะครับ มีเยอะ ทีนี้ มาดูต่อครับ ในวันนี้ครับ มีจังหวัดไหนที่มีการแพร่ระบาดเป็นอย่างไรใน 10 อันดับนะครับ ก็จะเห็นชัดๆเลยครับกรุงเทพมหานครวันนี้ 624 ราย วันนี้ลดลงมาจากเมื่อวันก่อน 800 กว่าราย แล้วเคยถึง 1,000 กว่าราย เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเลขนี้ดีครับ ลดลงครับ ถัดมานะครับสมุทรปราการวันนี้มีเยอะครับ 544 ราย เกือบเท่ากรุงเทพมหานคร สมุทรปราการมีหลายคลัสเตอร์ครับ มีทั้งโรงงาน มีทั้งชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้นสมุทรปราการวันนี้มีเยอะนะครับ ถัดเป็นนครปฐมครับ 359 ราย ตรงนี้ก็สูงครับ แต่มาจากโรงงานครับนะครับ ชลบุรีวันนี้ก็สูงขึ้นครับ 187 รายนะครับ วันนี้ ชลบุรีมาจากคลัสเตอร์ที่เป็นโรงงานกับตลาดกับชุมชนครับนะครับสมุทรสาคร179รายลดลงครับปทุมธานี165รายนะครับนนทบุรี117รายปัตตานี84รายยะลา74รายยะลานี่มีชุมชนที่ระบาดเดี๋ยวจะเรียนให้ทราบครับสงขลา61รายครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขเพิ่มขึ้นเห็นชัดเจนนะครับมาจากปริมณฑลกรุงเทพมหานครนี่ลดลงนะครับมาดูกันต่อครับ มาดูอัตราส่วนนะครับระหว่าง กรุงเทพมหานครบวกปริมณฑลเทียบกับอีก70จังหวัดนะครับ พบว่า เทียบกันนะครับพบว่าวันนี้ครับ กรุงเทพมหานครบวกปริมณฑลเป็น 1.9 เท่าหรือเกือบ2เท่าของอีก71จังหวัดนะครับเห็นไหมครับ แล้วมาดูครับเทียบกันระหว่างกรุงเทพมหานครเทียบกับปริมณฑลเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกครับที่ปริมณฑลมีมากกว่ากรุงเทพมหานครคือปริมณฑลมีเป็น 2.1 เท่าคือประมาณ2เท่าของกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นวันนี้ชัดเจนนะครับกรุงเทพมหานครดีขึ้นแต่ปริมณฑลเป็นมากขึ้นนะครับมาดูต่อครับมาดูต่อว่าผู้ที่มาจากต่างประเทศครับ45รายวันนี้มาจากอินเดีย1รายญี่ปุ่น1รายปากีสถาน1รายนอร์เวย์1รายและโปแลนด์1รายนะครับ มาจากกัมพูชาครับ39รายเมียนมา1รายเป็นคนไทยซะส่วนใหญ่แทบทั้งหมดนะครับ กัมพูชามีข้ามมาทางช่องทางธรรมชาติก็มี ต้องขอร้องต้องเรียนให้ทราบครับว่าอย่ามาทางนี้เลยเพราะว่าท่านมาแล้วท่านนำโรคมาติดด้วยแล้วก็มาติดคนในประเทศด้วยนะครับท่านควรจะเข้ามาในช่องทางที่ปกติครับเมียนมาเช่นเดียวกันครับ1รายวันนี้มาทางช่องทางธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยทุกคนถ้าจะกลับมา ช่วยเหลือประเทศไทยด้วยกันกลับมาช่องทางปกติครับนะครับมาดูต่อครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับตัวเลขค่อนข้างสูงนะครับแต่น้อยกว่าเมื่อวานนี้นะครับการแพร่ระบาดมีมากที่ปริมณฑลครับนะครับมาดูครับมาดูการแพร่ระบาดมาดูในกราฟครับการแพร่ระบาดในประเทศเลยนะครับ มาดูกราฟแท่งสีน้ำเงินครับ กราฟแท่งสีน้ำเงินนี้เนี่ยบนแท่งสีน้ำเงินจะมีแท่งสีเหลือง บนแท่งสีเหลืองจะมีแท่งสีเทาแท่งสีน้ำเงินนี่ก็หมายความว่าเป็น แสดงถึงผู้ที่ติดเชื้อในโรงพยาบาล สีเหลืองคือผู้ติดเชื้อในชุมชน สีเทาคือผู้ติดเชื้อในเรือนจำนะครับเราจะเห็นชัดเจนครับว่าเรือนจำจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับส่วนในชุมชนครับจะคงที่ครับบางช่วงมีมากบางช่วงมีน้อยนะครับ กราฟสีน้ำเงินสีน้ำเงินจะเริ่มแต่1เมษายนนะครับจะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆถึงจุดสูงสุด24เมษายนครับจากนั้นก็ค่อยๆชะลอตัวลงและค่อยๆเป็นแนวราบและค่อยๆคงที่ครับนะครับลงมาเรื่อย มาขึ้นในช่วงท้ายๆประมาณ 2-3 อาทิตย์นี้ขึ้นเล็กน้อยครับ กราฟอันนี้แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าการติดเชื้อในเที่ยวนี้นะครับค่อยๆขึ้นมานะครับและสูงสุดเมษายนจากนั้น คุมได้ครับ คุมได้คือถ้าคุมไม่ได้มันจะเป็นชันกว่าขึ้นไปกว่านี้สูงขึ้นกว่านี้ครับนะครับนั้นคุมได้แต่ว่าช่วงท้ายๆกำลังมีการระบาดมากขึ้นเพราะว่ามันสูงขึ้นนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ บอกได้เลยว่ายังคุมอยู่แต่ว่ามีแนวโน้มจะสูงขึ้นเพราะทุกคนต้องช่วยกันมากขึ้นให้มากขึ้นครับสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทีนี้มาดูครับมาดูการแพร่ระบาดในจังหวัดทั่วประเทศไทย77จังหวัดนะครับมาดูในแผนที่ที่มีสีเขียวเยอะๆนี่ครับ ส่วนที่เป็นสีเขียวแสดงถึงบริเวณที่มีผู้ติดเชื้อไม่ถึง10ราย ส่วนที่เป็น ไม่มีสีคือไม่มีผู้ติดเชื้อเพราะฉะนั้นสองแหล่งนี้รวมกันนะครับก็จะมี51จังหวัดก็นับว่าเยอะนะครับก็แสดงว่าการแพร่ระบาดไปในต่างจังหวัดนั้น แนวโน้มดีขึ้นครับนะครับที่มาดูต่อครับมาดูต่อว่าการแพร่ระบาดในต่างจังหวัดเป็นกลุ่มไหนคลัสเตอร์ไหนนะครับพบว่าเป็นใน โรงงานครับซะส่วนใหญ่เป็นอันดับหนึ่งถัดไปก็เป็นชุมชนกับตลาดนะครับสองที่นี้จะสลับกันมากสลับกันน้อยนะครับเที่ยวนี้ชุมชนมีมากกว่าตลาดนะครับแล้วก็ในวันนี้ครับคลัสเตอร์มี2คลัสเตอร์เท่านั้นที่มีคนเป็นจำนวนมากนะครับมากกว่า100รายครับก็คือคลัสเตอร์โรงงานในนครปฐมมี189รายนะครับกับคลัสเตอร์ตลาดชุมชนในชลบุรีครับมี102รายเพราะฉะนั้นวันนี้ครับตัวเลขวันนี้ก็ยังบอกชัดเจนนะครับว่าในทั่วๆไปในต่างจังหวัดนั้นจะมาจากโรงงาน เราก็จะมีโครงการครับเรียกว่า Good Factory Practice กับ Thai Stop COVID ร่วมกันทำงาน ควบคุมในโรงงานให้มีการแพร่ระบาดน้อยลงก็จะเห็นผลประมาณปลายเดือนนี้คอยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าตัวเลขมันจะลดลงแค่ไหนนะครับมาดูกันต่อครับเราเห็นแล้วนะครับตัวเลขวันนี้การระบาดประมาณ 3,000 คนตอนนี้มาดูครับเราพบว่ามีการแพร่ระบาดคลัสเตอร์ใหม่ที่ยะลานะครับซึ่งเกิดจากโรงเรียนสอนศาสนามาลากัสนะครับนักเรียนก็ได้ออกจากโรงเรียนนี้กลับบ้านครับแล้วก็ไปแพร่ระบาดในจังหวัดภาคใต้ถึง402 รายในประมาณ10กว่าจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นครับ เราต้องร่วมช่วยกันให้ตระหนักว่าการแพร่ระบาดของ COVID-19 เที่ยวนี้เป็นการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและไม่รู้ตัวครับการทำกิจกรรมรวมกลุ่มกันต้องเว้นระยะห่างและสวมหน้ากากอนามัยการให้เข้มข้นเข้มงวดครับนะครับ บัดนี้ก็มีมาตรการดำเนินการต่างๆและเกี่ยวกับกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ มาดูต่อครับ การฉีดวัคซีนเป็นตัวจักรสำคัญที่จะยับยั้งการระบาดในเที่ยวนี้นะครับเมื่อวานนี้มีการฉีดเกือบแสนเข็มครับคือ 90,000 กว่าเข็มคิดเป็นร้อยละแล้วคือร้อยละ 0.1% ของ50ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้น ที่เราผ่านมาแล้วนี้เนี่ยเราพบว่าเราฉีด1เข็มไปได้11กว่าเปอร์เซ็นต์2เข็ม เต็มที่ได้ 4.2 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นครับเราจะเป็นต้องเร่งการฉีดให้มากกว่านี้เพราะยิ่งฉีดเร็วเท่าไหร่การแพร่ระบาดลดลงการกลายพันธุ์ก็จะลดลงครับนะครับมาดูกันต่อครับในด้านครูกับนักเรียนนะครับคุณครูยังมีอีกจำนวนหนึ่งครับซึ่งยังไม่ได้ฉีดนะครับเป็นจำนวนมากพอสมควรครับนะครับประมาณ 500,000 กว่ารายนะครับทั่วประเทศครับก็กำลังฉีดเร่งฉีดอย่างเต็มที่นะครับแล้วมาดูต่อเนื่องครับวันนี้มีคนมา เข้ามาทางชายแดนที่ผิดกฎหมาย182รายครับ182รายก็หมายความว่าอาจจะมีนำเชื้อมาด้วยนะครับ วันนี้ครับท่านนายกนะครับขอความร่วมมือครับทุกคนช่วยกันทำงานให้เต็มที่เพราะเราจะเปิดประเทศอีก120วันนะครับ แต่ขณะนี้นะครับเราจะเปิดภูเก็ต1กรกฎาคมนี้นั่นก็หมายความว่าภูเก็ตต้องปลอดโรคจะมีการฉีดวัคซีนให้เต็มที่ครับรัฐบาลต้องการฉีดได้ 70% ภายในเดือนกรกฎาคมนี้แต่ทีมเราคาดว่าน่าจะฉีดได้ถึงควรจะฉีดถึง 80 ถึง 90 หรือ 100% ยิ่งดีครับเพราะว่าเราฉีดวัคซีน Sinovac ซึ่งมีประสิทธิภาพค่อนข้างจะไม่เหมือนค่อนข้างจะต่ำกว่าของ Pfizer และ Moderna ครับนะครับจึงจะเป็นต้องฉีดได้คนที่มากกว่านะครับ แล้วก็ทางภาครัฐครับท่านนายกก็ได้มีการปรับเรื่องกระบวนการต่างๆนะครับซึ่งเรียนให้ทราบมาแล้วนะครับหลักการใหญ่ๆก็คืออันดับแรกก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าในทุกพื้นที่ที่ออกนอกบ้านนะครับ แล้วก็ปรับพื้นที่เป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียวครับเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมซึ่งเรียนให้ทราบไปแล้วนะครับว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วว่าที่สูงที่สุดเลยก็คือ4จังหวัดลดลงมาแล้วนะครับอีกอันหนึ่งครับ นะครับ เรื่องของการในพื้นที่ต่างๆนี้เนี่ยนะครับก็คือการ อีกอันหนึ่งคือการจำกัดจำนวนคนในกิจกรรมต่างๆนะครับจำกัดว่ามีไม่เกินเท่าไหร่ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งครับนะครับ รวมทั้งปิดสถานบันเทิงสถานบริการปิดหมดทั้งประเทศไม่มีเปิดนะครับแล้วก็ส่งเสริมครับการให้ทำงานที่บ้านนะครับ work from home ทั้งหมดนี้ก็จะช่วยกันทำให้การแพร่ระบาดลดลงนะครับทุกคนต้องช่วยกันนะครับแล้วก็วันนี้ครับสรุปได้เลยครับว่าการระบาดวันนี้ยังมีระดับสูงอยู่เป็น 3,000 คนใน 1 วันนะครับการแพร่ระบาดคุมได้ดีครับคุมได้ระดับหนึ่งนะครับแต่มีแนวโน้มจะมากขึ้นจึงจำเป็นที่ทุกคนต้องช่วยกันนะครับ เราจะระงับการระบาดให้ได้เพราะถ้าระงับไม่ได้มันก็จะมีสายพันธุ์กลายพันธุ์ ที่จะระบาดรวดเร็วขึ้นแล้วก็คุมยากขึ้นนะครับแล้วก็จึงขอร้องครับพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันทำให้เกิดความลดการระบาดครับให้ความสำคัญของมันนะครับติดตามมันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามผลงานของเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ